ส้มจี๊ดเป็นแมวอ้วนปุ๊กปุย สีส้มน่ารัก ชอบวันแดดจ้าเป็นที่สุด วันหนึ่ง ส้มจี๊ดมองออกไป เห็นลูกกลมๆ สีส้มยักษ์ใหญ่กำลังกลิ้งอยู่ไกลๆ ส้มจี๊ดออกวิ่งกวดไม่คิดชีวิต เจ้าลูกกลมๆ ก็กลิ้งหนีไปอย่างเร็ว วิ่งหลบใต้พุ่มไม้ กลิ้งบนสนามหญ้า ส้มจี๊ดก็ยังพุ่งตัวไม่หยุด เขาปัดป่ายด้วยอุ้งเท้า ขนฟูฟ่องตามลม แต่เจ้าลูกกลมๆ ก็ยังหนีไปซุกซน อ้าว ไม่ใช่ลูกบอลไหมพรมซะหน่อย นี่มัน พระอาทิตย์ยามเย็นนี่นา ส้มจี๊ดหาวโหวดวอดอย่างมีความสุข แล้วก็หลับปุ๋ยไปพร้อมท้องฟ้าสีส้มชมพู โอ้นั่นลูกบอลไหมพรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกแน่ๆ ส้มจี๊ดคิดแล้วก็กระโดดตัวลอย ในที่สุดเขาก็ตามทัน จมูกน้อยๆ ดมฟุตฟิตใกล้ๆ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ เหมียวเหมียว